สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ครูก็จะมาทบทวนในเรื่องของอาณาจักรสมัยอยุธยากัน เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีคลิปวิดีโอนะคะ เป็นการ์ตูนให้นักเรียนดูเกี่ยวกับอาณาจักรอยุธยาในสมัยนั้นเนาะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ราวพุทธศตวรรษที่ 18 มีอาณาจักรมากแผ่นดินสุวรรณภูมิล้วนแต่มีอำนาจมากและทำสงครามแย่งชิงดินแดนเพื่อขึ้นเป็นใหญ่แผ่นดินนี้จึงเกิดสงครามขึ้นบ่อย อาณาจักรสุโขทัยอาณาจักรล้านนาอาณาจักรขอมและอาณาจักรอังวะต่างก็ตั้งตนเป็นอิสระและขยายเขตปกครองไปในแว่นแคว้นต่างๆ ครั้งนั้นณดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาพระเจ้าอู่ทองทรงพาไพร่พลอพยพหนีโรคระบาดบางก็ว่าไข้ทรพิษบางก็ว่าโรคหามายังอโยธยาพระองค์ทอดพระเนตรเห็นเกาะขนาดใหญ่กลางแม่น้ำแม่น้ำที่ล้อมรอบเกาะคือแม่น้ำลพบุรีแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก มีดงสโหนออกดอกเหลืองอร่ามไปทั่วทรงพระดำริว่าบริเวณหนองสโหนเป็นชัยภูมิที่ดีเหมาะแก่การสถาปนาเป็นเมืองหลวง พระเจ้าอู่ทองทรงฟื้นฟูดงสโหนที่รกร้างให้กลายเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ทรงสร้างพระบรมราชวังสถานและวัดวาอารามมากมายให้เป็นเมืองยิ่งใหญ่ไม่แพ้เมืองหลวงของอาณาจักรอื่นๆแล้วทรงสถาปนาราชธานีใหม่โดยมีเมืองอโยธยาเป็นศูนย์กลางเมื่อวันขึ้น6ค่ำเดือน5ปีขานพระราชทานนามพระนครว่า กรุงเทพมหานครบวรธราวดีศรีอยุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์เรียกสั้นๆว่ากรุงศรีอยุธยา เมื่อสถาปนาราชธานีแล้วเหล่าพราหมณ์ราชครูทั้งหลายประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีที่กระทำสืบต่อกันมาพระเจ้าอู่ทองขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรอยุธยาทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระองค์ทรงเร่งพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมอาณาจักรอื่นๆโดยรอบ พระเจ้าอู่ทองมีพระราชดำริจะขยายพระราชอาณาจักรให้ยิ่งใหญ่จึงทรงแต่งตั้งขุนหลวงพะงั่วขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือเรียกว่าพระบรมราชาโปรดให้ไปครองเมืองสุพรรณบุรีและทรงแต่งตั้งพระราเมศวรองค์รัชทายาทไปครองเมืองละโว โดยทั้งสองเมืองทำหน้าที่เมืองหน้าด่านเพื่อป้องกันอริราชศัตรูเข้ามารุกราน ในเวลานั้นอาณาจักรสุโขทัยซึ่งอยู่ตอนเหนือกำลังเสื่อมอำนาจหัวเมืองประเทศราชเริ่มเอาใจออกห่างรวมไปถึงพระบรมนิพัทธบทแห่งอาณาจักรขอมก็ทรงรับพระราชมัยตรีพระเจ้าอู่ทองยอมเข้ากับอาณาจักรอยุธยาเพราะเล็งเห็นว่าอาณาจักรใหม่กำลังเรืองอำนาจทำให้พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทยแห่งสุโขทัยไม่พอพระทัยมาก อาณาจักรอยุธยาปกครองอาณาจักรขอมได้ไม่นาน พระบรมนิพัทธบทก็สวรรคต เกิดความปั่นป่วนไปทั่วอาณาจักร เมื่อพระบรมรำพงราชาทรงแย่งราชสมบัติจากพระสิทธานราชา องค์รัชทายาทแล้วปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวร เมื่อพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรเสด็จขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงประกาศตัดสัมพันธ์กับกรุงศรีอยุธยาทันที โดยมีพระมหาธรรมราชาแห่งกรุงสุโขทัยทรงสนับสนุน เมื่อพระเจ้าอู่ทองทรงทราบว่าเกิดความวุ่นวายในราชสำนักขอม เพราะมีพระมหาธรรมราชาอยู่เบื้องหลัง จึงมีพระบัญชาให้พระราเมศวรยกทัพไปปราบปรามพระเจ้าชัยวรมันปรเมศวรให้ราบคาบก่อน แล้วจึงจะจัดการสุโขทัยในภายหลัง ครั้งนั้นพระราเมศวรทรงยกทัพ 5,000 นายไปถึงเมืองนครธมใกล้เวลาพบค่ำยังไม่ทันจะได้ตั้งค่าย พระยาอุปราชแห่งขอมก็ยกทัพบุกมาตีกองทัพพระราเมศวรจนแตกพ่าย พระราเมศวรส่งเพียงพำต้านทัพขอมไม่อยู่ จึงรีบให้ม้าเร็วส่งสารไปขอความช่วยเหลือจากพระมาตุลาทันที สมเด็จพระบรมราชาจึงยกทัพจากสุพรรณบุรีมาเสริมทัพรบพุ่งกันอยู่1 ปีจึงปราบขอมแปรพักได้สำเร็จ ครั้นเสร็จศึกพระเจ้าอู่ทองทรงเห็นว่าพระมหาธรรมราชาเป็นต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งปวง จึงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระบรมราชาธิราชยกทัพไปตีเมืองชัยนาทซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านของกรุงสุโขทัย พระมหาธรรมราชาทรงยกทัพออกมาต้าน แต่สู้กองทัพกรุงศรีอยุธยาไม่ไหวยอมสวามิภักดิ์แต่โดยดี ทั้งสองอาณาจักรจึงตกลงปฏิญาณเป็นมิตรต่อกัน
ค่ะ รู้จักอาณาจักรอยุธยาไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ ว่าอยุธยามีการเมืองการปกครองเป็นอย่างไรบ้าง
ก่อนการล่มสลายของอาณาจักรกรุงสุโขทัย อาณาจักรได้ถูกแบ่งส่วนออกเป็นหลาย ๆ ส่วน โดยเฉพาะส่วนของอาณาจักรอยุธยา และอาณาจักรล้านนา จนในที่สุด อาณาจักรทั้งหมดก็ถูกรวมศูนย์เข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยา แห่งอาณาจักรอยุธยาครับ
กันว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจ เกิดจากความแตกแยกภายใน ทั้งการแย่งชิงราชสมบัติ เมืองหลวงไม่สามารถควบคุมหัวเมืองต่างๆได้ เพราะแต่ละหัวเมืองพยายามแยกตัวเป็นอิสระ รวมทั้งหัวเมืองบางส่วน ย้ายไปร่วมกับอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาทำให้กรุงศรีอยุธยามีอำนาจมากขึ้นครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น 33 พระองค์ ยาวนานถึง 417 ปี โดยมาจาก 5 ราชวงศ์คือ 1. ราชวงศ์อู่ทอง 2. ราชวงศ์สุพรรณภูมิ 3. ราชวงศ์สุโขทัย 4. ราชวงศ์ปราสาททอง และ 5. ราชวงศ์บ้านพลูหลวง การปกครองในสมัยนั้นแบ่งออกเป็น2ฝ่ายคือ การปกครองส่วนกลาง มีการปกครองแบบจตุสดม คือการปกครองแบบกรมเวียง ที่คอยดูแลทุกสุขของราษฎร กรมวัง พิจารณาคดีความของราษฎร กรมคลัง คอยเก็บภาษีอากร ติดต่อการค้ากับต่างประเทศ และกรมนา คอยดูแลที่ดินไร่นาเสบียงต่างๆ และการปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งออกเป็น3ส่วนคือ หัวเมืองชั้นใน ประกอบด้วยเมืองหลวง และเมืองลูกหลวง หัวเมืองชั้นนอก คือหัวเมืองใหญ่ๆ ถัดจากหัวเมืองชั้นใน และเมืองประเทศราช คือเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาครับ มาในสมัยของพระบรมไตรโลกนาถได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองส่วนกลางออกเป็นสองฝ่าย คือฝ่ายสมุหกลาโหม หรือฝ่ายทหาร และฝ่ายสมุหนายก หรือฝ่ายพลเรือน และเปลี่ยนชื่อกรมเวียงเป็นนครบาล มีหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง กรมวังเปลี่ยนเป็นธรรมาธิกร ดูแลงานราชสำนักและตัดสินคดีความ กรมคลังเปลี่ยนเป็นโกษาธิบดี ทำหน้าที่เก็บภาษีอากร ติดต่อการค้ากับต่างประเทศ และกรมนาเปลี่ยนเป็นเกษตราธิการ ทำหน้าที่ดูแลการเกษตรเก็บเสบียงเผื่อใช้ในอนาคต เข้าสู่สมัยของสมเด็จพระเพทราชา คือช่วงอยุธยาตอนปลาย ได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งหนึ่ง คือสมุหกลาโหม เปลี่ยนมาควบคุมดูแลทหารและพลเรือนแถบหัวเมืองฝ่ายใต้ สมุหนายก เปลี่ยนมาดูแลทหารและพลเรือนแถบหัวเมืองฝ่ายเหนือ แต่การปกครองในส่วนของภูมิภาคก็ยังใช้แบบเดียวกันกับสมัยของพระบรมไตรโลกนาถเช่นเดิมอยู่ครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยามีการแบ่งชนชั้นทางสังคมออกเป็น5ชนชั้น คือชนชั้นพระมหากษัตริย์ ชนชั้นเจ้านาย ชนชั้นขุนนาง ชนชั้นไพร่ และชนชั้นทาสครับ ว่ากันว่าสาเหตุที่ทำให้กรุงศรีอยุธยาเสื่อมอำนาจ คือการแย่งชิงราชสมบัติและทหารในสมัยนั้น ขาดความรู้ความสามารถแตกความสามัคคี ขุนนางและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ขัดแย้งกัน และยังมีพระยาจักรีเป็นไส้ศึก กรุงศรีอยุธยาจึงเสียกรุงถึง2ครั้ง2คราให้กับพม่าทำให้ไทยตกเป็นเมืองขึ้นกว่า 15 ปี จนเข้าสู่ช่วงสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่พระองค์ได้เข้ามาสู้รบและกอบกู้เอกราชไว้ได้ในที่สุดครับ ต่อมาในสมัยพระนารายณ์มหาราช หรือสมเด็จพระรามาธิบดี มีความโดดเด่นในเรื่องการติดต่อกับต่างประเทศมากขึ้น กรุงศรีอยุธยาเริ่มกลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง ทั้งความสัมพันธ์กับประเทศจีนด้านการทูตการค้า กับโปรตุเกสด้านศาสนา และความสัมพันธ์กับฮอลันดา หรือประเทศเนเธอร์แลนด์ด้านการค้าครับ กษัตริย์พระองค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา คือพระเจ้าเอกทัตหรือสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์พระองค์ขึ้นครองราชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2301 ต่อมาในพุทธศักราช 2308 กรุงศรีอยุธยาก็ถูกรุกรานหนักจากพม่า และพอถึงเดือนเมษายน พุทธศักราช 2310 พม่าได้ยกพลเข้ามาภายในกรุงศรีอยุธยาสำเร็จ หลังจากล้อมกรุงอยู่นาน บ้านเมืองถูกทำลายอย่างหนัก จึงเป็นคราวสิ้นสุดความยิ่งใหญ่ของกรุงศรีอยุธยาที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 417 ปี นับจากนั้นเป็นต้นมา
วันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้จากคลิปวิดีโอนะคะ ก็ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ